โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วเกมนี้ก็อยู่กับการกดทีม rank 5นะครับ แล้วก็อยู่กับ Nakroth offlane นะครับชนเลนกับฟอร์เรนซะด้วย ผมจะไหวไหมวะ ไม่ได้ set item ไว้ด้วย น่าต้องใช้ spear มาแทน ดาฟาร์มนะ เอา cooldown เฮ้ยน่าไหวแหละ ชนฟอร์เรนอะ ประมาณก่อนเวล4น่าจะไหวครับ มาเด แล้ว ไม่รู้มันจะได้ยินเสียงเพื่อนผมหรือเปล่านะที่ call กัน แต่ว่า ผมว่าไม่น่าได้ยินว่ะ มาเด มาเดลุ้นดู16ด้วยเฮ้ยมาเดเอาติดคีรัวเลยเอาอะไรอะอะไรอะสะดุ้งอะสะดุ้งอะ สะดุ้งจุงกุ้งอะเอา แล้วก็ผมเอ้ย first blood แล้วว่ะแล้วก็ผมเป็นเกมนี้เป็นเกมชนะต่อเนื่องที่10นะ และเดิมพันด้วย Nakroth offlane ซะด้วยนะครับ ก็ถ้าชนะก็คือ เฮ้ยสวยจัดว่าชนะมา9ตาติดแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่30ดาวมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ใกล้ supreme แล้วนะครับ อีกนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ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  อะไรอะอะไรอะยกยาว อะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเอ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 ้ยมันซิกแซกมันซิกแซก มันซิกแซกว่ามันซิกแซกว่า ซิกแซกซิกแซกเอายกนะยกนะ AQ นะ AQ นะ AQ นะเวอร์ เวอร์โซโล่ฟอร์เรนเวอร์ ออกรองเท้าดีปะนะเกมเนี้ย ออกดีปะวะรองเท้า ไม่ออกหรอก เลอะเทอะนะคอรองเท้า เย่พูดแอคซะด้วยเลอะเทอะนะคอรองเท้า ทีแรกเพื่อนผมเข้าใจผิดนะผมนี่นึกว่าจะเลือกนาคอป่าแต่ผมเลือกมา offlane นะ เพื่อนเลยกดเหลียวมาเฮ้ยมัน roam มาเลยเฮ้ยมัน roam มาเลยเฮ้ย มัน roam หมดเลย มัน roam เอ้ยกูทำไม่ถึงอุ้ยป่าได้อุ้ยอุ้ยตายเนี่ย มันกลับร่างหมา เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเอาเฮีย mana กูหมดโอ้เรียบร้อยโอ้ my god mana กูหมด my god โยนนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพิ่งต้นเกมเพิ่งต้นเกมเว้ยเพื่อน มันไหวมันไหว เออแต่ผมจริงจังนะเนี่ยมันจะได้ยินเสียงเพื่อนป่าวะ
Enemy has been defeated.
เพื่อนกูเอ้ย อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนคีล่าล่างเพื่อนคีล่าล่าง อ๋อแล้วก็เกมนี้ผมเอามาพากย์ทีหลังนะครับ ก็ อดแบบโอ้อดให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงแบบ ผมคุยกันภาษาอีสานเลยว่ะ ไว้เดี๋ยวสักคลิปผมจะมา พูดภาษาอีสานนะสักคลิปนะก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ เกมนี้ผมต้องเดินผมเดินเลยนะผมเดินยาวเลย คือ
Has been defeated.
แต่ว่าต้องการ buff ฟ้าว่ะ น่าต้องใช้ late game ครับ ต้นเกมว่าให้เนี่ยเรียวมาเขาไปก่อนเนาะ นี่นี่นี่วิธีเลือนนี่ฉกหมดครับฉกหมดอุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนเจ็บจัด เพื่อนเจ็บจัด ตัดหมดครับตัดหมดครับตัดหมดครับหาทางก่อนครับ Dark ไหมเพื่อน โอเค Dark เฮียลิเลียมัน 5-0 ไปปั๊มใครมาวะนะ
An enemy has been defeated.
แต่ข้างบนเราเหมือนโดนหนักเลยวะครับทุกคน ว่าเราโดนหนักจัดเพื่อนบอกว่าไม่ไหวนะ เพื่อนว่าไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยฟอเรนฟอเรน โดดโดด อุ้ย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 เจ็บจัดเจ็บจัดเจ็ดเข้หมาแก่มันแรงจัด เฮ้ยสวยจัดเพื่อน สวยจัดเพื่อน สวยจัดเพื่อนสวยจัดอุ้ยไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย คือก็แค่ภาพตัดก็แค่นั้นแหละครับ เออก็แค่ภาพตัด มาดิฟอร์เรนตรงกลางเหรอ ไอคิวไม่ทันในเชี่ย ไอคิวทันนี่คือแบบได้แอคเลย แต่ผมว่าผม ต้องแบบว่าต้องเน้นหน่อยวะเกมนี้ต้องเม้มหน่อย คือจนเอ้ยคุณมากูจนอย่างไวเชี่ยตัง 3,000ระดับ3ไม่ใช่จนจัดต้องหาฟาร์มต้องหาฟาร์มต้องหาตังก่อน ต้องหาตังเกมนี้ต้องหาตังก่อน ไม่ไหวไม่ไหวต้องหาตังก่อน อุ้ยแล้วเพื่อนเล่นเยอะจัดอุ้ยมาหลอดมาหลอดอยาก test ว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันไม่เข้าเลย โอ้โห base damage โคตรต่างเฮ้ย แรงไป ไอ้เชี่ยไม่ไหว ไปแล้วไม่อยู่แล้ว บน มาหาตังค์ก่อนดีกว่าครับ แล้วน่าต้องนู่นครับดาบคีโอมินะเราถึงจะแรงอุ้ยปืนเอาแล้ว ปืนเอาแล้ว ไม่เป็นไร เราตีกลางได้อุ้ยคีร่าชิบหายแล้วอุ้ยมีบัว มีบัวเพื่อนอยากได้ว่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยใส่ดิใส่ดิใส่ดิมี EQ มี EQ มี EQ แต่ EQ ฆ่าไม่ได้เฮ้ย อ๋อมันกลับร่างคนแบบนี้กลับร่างคนแบบนี้น้องกลับร่างคนแบบนี้ได้ร่างด้วย ฟอเรน่าฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยแข็ง อุ้ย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 เฮ้ย โอเครอดโอเครอด คือเกมนี้คือเพื่อนบวกกันยับเลยว่ะ เพื่อนบวกกันยับเลยเราต้องหาตังค์ก่อนเราต้องใจเย็นนะตัวเรา ต้องใจเย็นก่อน โอ้ยโอเคมัน buff มังกรมา คือเราฟาร์มยาวอย่างเดียวอะหาตังค์เราไม่มี damage อะไรเลยเกมเนี้ย คือการขาดดาบฟาร์มคือมัน damage มันหายขนาดนั้นเลยเหรอวะ เพิ่งรู้เนี่ย สำหรับตัว Nakroth นะไม่ใช่ตัวอื่นนะครับ อุ้ยเพื่อนเล่นแล้ว เว้ยฟอเรน ฟอเรน ฟอเรนอุ้ยเชี่ยเอคิวผิดจังหวะว่ะ เอคิวผิดจังหวะว่ะได้กลางด้วยเนี่ยเฮ้ย อย่าบอก Nakroth offlane กูโหข้อขนาดนี้ยังจะได้ชนะอีกเหรอ เราต้องกลับบนครับเพื่อเราจะกลับไปเอาบูด้วยนะ หาตังค์หาตังค์พอดีเลยหาตังค์พอดีเลย ฟาร์มหมดครับฟาร์มหมดครับเพื่อนจะ fight แล้วแต่ครับเราฟาร์มหมดครับ อันนี้คือบารมีเพื่อนแบกจัดในเกมนี้ ผมทำอะไรไม่ได้เลยเกมนี้ครับ ทำ wave ยาวครับเนี่ยวิธี offlane offlane ที่ดีทำเลนให้เพื่อนนะ offlane ที่ดีจัดเป็น offlane ที่ดีนะผมอะ ฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไปเฮ้ยได้บนด้วยเนี่ยโอ้ยป้อมตี เฮ้ยมีคนมาด้วย ฉกยาวฉกยาวเขาเรียกฉกยาว แล้วก็หนียาวหนียาว โอ้โห damage ไอ้เชี่ยกูมึงแทงกูแอดนะเว้ย เฮ้ยเรารวยสุดแล้ว แล้วสักพักเราต้องโชว์ damage แล้วว่ะ โชว์พลัง damage แล้วว่ะมันจะเท่าไหร่เอ็นเชียว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคเพื่อนปล่อยบน ไม่น่าปล่อยบนนะผมทำบนแล้ว น่าปล่อยล่างครับ ล่างสองรอได้เนี่ย บ้านคืออะไร เพื่อนไม่ให้บูด้วยครับ เพื่อนใจร้ายจัดอุ้ยอุ้ยใครไปเล่นตรงนั้นมาหลอดมาหลอดโดดมาหลอดโดด ยังไงยังไงยังไง อุ้ยงัดว่าวงัดว่าวชิบหายแล้ว อุ้ย ไม่ทำอะไรเลยเฮ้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 ย อะไรอะ อะไรอะ มันโดนคิกซี่มันโดนคิกซี่ ขึ้นอะไรดีวะเนี่ยซิสติงหรือดาบแดงดี เกมนี้ ซิสติงหรือดาบแดงซิสติงดีกว่าเอาคีเอาคีเอาคี ไอ้เชี่ยเกมนี้กูไม่ได้ฆ่าเลยว่ะคือแบบ ตัวทำเลนนี่ว่ะ กูเป็นตัวทำเลนนี่ว่ะเกมนี้ อุ้ยฟอเรน ก็มาดิเว้ย เว้ยมันตามกูสุดจัดมันตามกูสุดจัดอะไรอะอะไรอะ โดนยก เฮ้ยมันตามได้ขนาดนั้นเลยวะฟอเรนหน่อย ตัวมันโกงไหมเปล่าวะ มันโปฟอเรนตัวนี้โป โอ้ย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 ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน ดูเลือดก่อน ดูเลือดก่อนใจเย็นน้อง ไม่ดูแล้วเฮียกูเอาเลย ใจเย็นน้องใจเย็นเพื่อนใจเย็นพี่ใจเย็นพ่อใจเย็นแม่ เอาหมดอะเอาหมดเลย ใจเย็น คือเอา object ให้ป่า ให้ป่าเล่นไปอะสุดจัดไหมล่ะ Nakroth ผมอะทำได้ทุกอย่างครับทำได้ทุกอย่างครับ อุ้ยอะไรอะ AQ อุ้ยคือเกมนี้ผมจะทำได้แค่ split push แล้วก็ object ให้เพื่อนแค่นั้นนะวะ หืมหืมมันเบามากเลยวะ Nakroth ออฟเลนอย่าหาทำนะเว้ย อย่าหาทำนะเว้ย อุ้ยใครโดนโซโล่เดี๋ยวมาโดนโซโล่ นี่ไง นี่ไง กวนตีน กวนตีนเขาเรียกกวนตีนครับเขาเรียกกวนตีนครับวิดาบแดงจะมาแล้วทำบนให้ได้เลยทำบนให้ได้เลยอุ้ยเพื่อนไปดูโอมาได้ เชี่ยปืนแบกจัด ปืนแบกจัด ปืนแบกจริง อันนี้คลิป Nakroth แต่ปืนได้หรือเปล่า อุ้ยเพื่อนเล่นแล้ว ไม่สนครับทำ wave ครับ อุ้ยเฮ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 ้ยอุ้ยมันไม่ตาย อุ้ยโอเคตายอยู่ เอา end เลยครับ เอาชนะตาที่ 10ด้วยการโยนว่ะ เฮ้ย เวอร์นะเป็นไงทำ wave ไปด้วยสุดจัดเย็ดเค Nakroth ผม Nakroth ออฟเลนว่ะ เฮ้ย เย็ดเย็ดเค อันนี้คือเขามาดูอะไรกันวะเนี่ย ถ้าดูถึงเนี้ยเนี่ย คือดูผมทำเลนเหรอ แนวทางการทำเลนหรือเปล่าเกมนี้โหไอ้เชี่ยชนะแบบ คือตอนที่เล่นอยู่อะผมดีใจจริงนะเว้ย เพราะว่าแบบ ผมโยนอะเอาตรงๆผมโยนใส่เพื่อนอะเออ นั่นแหละเชี่ยกูชนะ ตาที่ 10กูเวอร์จัดเกมนี้ นี่ดาวที่ 32ชนะ 10 ตาอันดับ 5